เรียน ท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมิน การขอมี หรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวเพ็ญนภา กนกแก้ว จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ตำบลโคกสว่าง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 173 คน บริหารงานโดยนายพิสิทธิ์แสงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่างค่ะ จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม พบว่า นักเรียนไม่ค่อยให้ความสนใจ ไม่กระตือรือร้นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพราะวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีเนื้อหาค่อนข้างยาก และมีความเข้าใจยาก ครูยังใช้วิธีการสอนแบบบรรยาย เน้นให้นักเรียนจดจำเนื้อหามากกว่าที่จะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริง และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ดิฉันได้คิดหาแนวทางในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้ศึกษาแนวทางและวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยหาวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนมากที่สุด ดิฉันได้นำวิธีการจัดการเรียนการสอน Active Learning มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning BBL ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงในกระบวนการจัดการเรียนการสอนทุกขั้นตอน ได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ทำให้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม บรรลุตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้และตัวชี้วัด สามารถที่จะพัฒนานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและรับฟังสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจของดิฉัน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ